สวัสดีนะครับเด็กๆนะครับ วันนี้นะครับเป็นงานครั้งที่ 21 นะครับ แบบฝึกหัดหน้า 70 นะครับ นักเรียนนะครับ เปิดแบบฝึกหัดนะครับ คณิตศาสตร์นะครับ ไปหน้าที่ 70 ได้เลยนะครับเรามาดูนะครับว่ามีกี่ข้อนะครับ มีทั้งหมด 3 ข้อนะครับเด็กๆ3ข้อเป็นโจทย์ปัญหาหมดเลยนะครับนักเรียนป .4 นะครับ เปิด แบบฝึกหัดนะครับ ไปหน้าที่ 70 นะครับ เป็นครั้งที่ 21 แล้วนะครับอ่ะทีนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่ม ทำโจทย์ปัญหากันเลยนะครับ โจทย์ปัญหานะครับ เดี๋ยวครูแบงค์จะแนะนำให้เนาะทุกข้อเลยนะครับ ทุกข้อเลยนะครับ ข้อ 1 ข้อ 2 ข้อ 3 เขียนยังไงนะครับ เดี๋ยวจะแนะนำให้นะครับอ่ะเรามาดูข้อแรกกันก่อนนะครับ ข้อแรกนะครับก็คือ การจัดการแสดงในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬานะครับ มีผู้ร่วมแสดง ทั้งหมด 1,500 คน ในการแสดงมีการจับมือกันเป็นวงกลมนะครับ วงละ 60 คน ผู้ร่วม แสดงจับมือกันได้กี่วงนะครับเอาใหม่นะครับ ก็คือในการจัดการแข่งขันกีฬาน่ะ มีผู้เข้าร่วมทั้งหมด 1,500 คนใช่ไหมครับ คนนี้เขาแบ่งเป็นจับมือกันเนี่ยเขาแบ่งเป็นวงละ 60 คน วงละ 60 คน อยากรู้ว่าผู้ร่วม แสดงจับมือกันเนี่ย ได้กี่วง เห็นไหมครับเขาถามว่าได้กี่วง เดี๋ยวครูแบงค์ขอเปลี่ยนก่อน เห็นไหมครับได้กี่วง อันดับแรกนะครับ มีผู้ที่เข้าร่วมการแสดงใช่ไหมครับผู้ที่เข้าร่วมการแสดงคือ 1,500 คนนะครับ ต่อมาเขาแบ่งเป็นวงวงละ 60 คนเห็นไหมครับ แล้วเขาถามว่าได้กี่วงใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้น่าจะเป็นวิธีอะไรครับ มีทั้งหมด 1,500 ครับ 1,500 คน แบ่งเป็นวงวงละ 50 วงละ 50 อยากรู้ว่าได้ทั้งหมดกี่วง น่าจะเป็นวิธีอะไรครับ วิธี นี่ครับ วิธีอะไรครับ ได้กี่วงตรงเนี้ย แบ่งเป็นวงละเท่าๆกันเนี่ย วิธีหารนั่นเองครับ คือวิธีหารครับตรงเนี้ย เพราะฉะนั้นเราก็มาเขียนครับ เรารู้แล้ว เราย่อเลยนะครับ มี เราเขียนไหมครับ มี ผู้ ร่วมนะครับ แสดง ครูแบงค์เอาแบบสั้นๆนะ มีผู้ร่วมแสดง เดี๋ยวปรับก่อน เอาเท่าไหร่ดีประมาณ มีผู้ร่วมแสดงทั้งหมดกี่คนครับ ประมาณก็คือ 1,500 คนใช่ไหมครับ นักเรียนก็เขียน เว้นไว้หน่อยนะ เว้นไว้หน่อย ประมาณนี้เนาะ 1,500 คน คนก็เขียนไว้ตรงนี้นะครับ ต่อมานะครับ เราก็เอาสั้นๆเลยครับ ในการแสดงมีการจับมือกันเป็นรูปวงกลม วงละ60คน ก็เอาสั้นๆเลยครับวงละ60คนนะครับ วงละ60คนตามจริงถ้าเกิดเป็นโจทย์ก็ให้ลอกมาหมดนะแต่ครูแบงค์ย่อให้นักเรียนนะ ย่อให้นักเรียน วงละ60คนอยากรู้ว่าได้ทั้งหมดกี่วงใช่ไหมครับ ได้ทั้งหมดกี่วงก็สรุปครับบรรทัดต่อมาครับ บรรทัดต่อมาสรุปครับ ผู้ร่วมแสดงจับมือกันได้ ก็เขียนครับผู้ ร่วม แสดง จับ มือกันได้นะครับ จับมือกันได้เท่าไหร่ครับก็เอา 1,500 ตั้งครับ 1,500 ตั้งหารด้วย60นะครับหารด้วย60เดี๋ยวผมแบงค์เลื่อนให้มันตรงก่อน มันต้องอยู่ประมาณนี้เนาะตามจริง ครับตอบมันตรงกันประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นเครื่องหมายหารเนาะ หารด้วย60หน่วยเป็นอะไรครับหน่วยเป็นคนนะครับเอ้ยหน่วยเป็นวงหน่วยเป็นวงกูแบงค์พูดผิดนะครับหน่วยเป็นวง ประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นนักเรียนก็ไปหาคำตอบครับว่าได้ทั้งหมดกี่วงเนี่ยเอา 1,500 ตั้งหารด้วย60ใช่ไหมครับเวลาหารก็คือเอา0ตัด0ใช่ไหมครับก็จะเหลือ6หาร150 6หาร150นักเรียนน่าจะหารเป็นนะครับแล้วก็ตอบครับ ตอบเวลาตอบนักเรียนก็ลอกเอาอีกครับผู้ ลอกบรรทัดสุดท้ายนะครับร่วม แสดง จับ มือ กันได้ ไม่รู้กันได้กี่วงนะครับนักเรียนก็ตอบให้ครูแบงค์เนาะ ประมาณนี้นะครับ ได้ไหมครับข้อแรก ขีดเส้นให้เรียบร้อยเนาะ ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือข้อที่1นะครับ สรุปนะครับก็คือมีผู้ร่วมแสดง1,500 คน แบ่งเป็นวงวงละ60เขาถามว่าได้กี่วงใช่ไหมครับ ต่อไปนะครับเราไปข้อที่2เลยนะครับ ข้อที่2ครูแบงค์ขอเรื่องข้อที่2นะ ครูแบงค์ไม่ได้แคปภาพให้ดูนะครับนักเรียนก็ต้องดูวิดีโอครูแบงค์แล้วก็จดลงไปเนาะต่อไปนะครับข้อที่2นะครับ ร้านอาหารริมทะเลนะครับให้เช่าเตียงผ้าใบโดยคิดค่าเช่าคนละ30 บาทเห็นไหมครับเตียงผ้าใบที่เราไปนอนตามชายหาดต่อเตียงนะครับได้เงินมาเป็น 17,100 บาทนะครับมีผู้เช่าเตียงกี่คนได้เงินมาเป็น 17,100 บาทมีผู้เช่าเตียงกี่คนนะครับครูแบงค์ขออ่านโจทย์ใหม่นะ ร้านอาหารริมทะเลให้เช่าเตียงผ้าใบนะครับโดยคิดค่าเช่าคนละ30 บาทต่อเตียงได้เงินมาก็คือ 17,100 บาทมีผู้เช่าเตียงกี่คน มีผู้เช่าเตียงกี่คนพูดง่ายๆคือเขาได้ค่าเช่าอ่ะจากเวลาเราไปนอน เปแถวชายหาดอ่ะเตียงเปอ่ะเนาะ คนละ30คนละ30คนละ30คนนี้พอเขามานับดูเงินในกระป๋องแล้ว ที่เขาเก็บได้ในถังเงินที่เขาเก็บได้เขามีเงินอยู่ 17,100 บาท เขาอยากรู้ว่าเนี่ยเขาให้เช่าไปทั้งหมดอ่ะ กี่ที่หรือว่ากี่เตียงนั่นแหละครับเพราะฉะนั้นน่าจะเป็นวิธีอะไรครับ เนี่ยคิดค่าเช่าคนละ30 30 30 30เท่าๆกันเนี่ยเห็นไหม มีผู้เช่ากี่คน30 30เท่าๆกันน่าจะเป็นวิธีอะไรครับหารใช่ไหมครับเนี่ยคนละเท่าๆกันเนี่ยเห็นไหมครับเห็นคำว่าคนละเท่าๆกันไหม ตรงนี้ก็คือคำถามว่าได้ทั้งหมดกี่เตียงใช่ไหมครับมีผู้เช่าเตียงกี่คนกี่คนนะครับกี่คนหรือว่ากี่เตียงนั่นแหละ หารนะครับ ต่อมานะครับครูแบงก์ก็มาเขียนเลยครับเรารู้แล้วว่าเป็นวิธีหารใช่ไหมครับ นักเรียนก็เขียนลงไปครับเวลานักเรียนหารนักเรียนจะเอาตัวไหนขึ้นก่อนครับ เอา 17,000 เนาะขึ้นก่อนเพราะฉะนั้นครูแบงค์เขียนครับได้เงินจากการเช่านะครับได้เงิน เขียนว่าได้เงินก็พอตามจริงก็คือได้เงินจากการเช่าเตียงนั่นแหละนะครับ เตียงเวลาเราไปนอนชายหาดนักเรียนเคยเห็นไหมเตียงสีฟ้าเนี่ยอย่างนั้นแหละ ครูแบงค์เขียนตัวเลขผิด 17,100 บาทนะครับ เนี่ยเงินที่เขาเก็บได้ 17,100 บาทนะครับเวลาเขานับแล้ว แต่เขาไม่รู้ว่าเช่ากี่เตียงไง ได้เท่านี้ ก็คือเขาเก็บเงินได้ 17,100 บาทนะครับแต่เขารู้ว่าเขาให้เช่าคนละ30 บาทต่อเตียง ก็เขียนไหมครับ โดย คิดค่าเช่า คนละ30 บาทนะครับ30 บาท ต่อเตียงนะครับต่อเตียง หมายความว่ายังไงครับไอ้ต่อเตียงเนี่ยหมายความว่า ก็คือ1คนต่อ1เตียงนะครับคิดค่าเช่า30 บาทนะครับ ต่อมานะครับอยากรู้ว่ามีผู้เช่าทั้งหมดกี่เตียงนักเรียนก็มาสรุปครับมี ผู้ เช่า เตียง มีผู้เช่าเตียงก็คือเอาเท่าไหร่ครับ 17,100 ตั้งหารด้วย30 7,100 ตั้งใช่ไหมครับหารด้วย30หารด้วย30นักเรียนก็ไปหารเองนะครับ เนาะหารเอง เท่ากับเท่าไหร่ครับเท่ากับเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับ หน่วยเป็นครับคน นะครับคนเพราะฉะนั้นตอนตอบนักเรียนก็ลอกมาอีกครับตอบ นักเรียนก็ลอกมาครับมีผู้เช่าเตียงนะครับไม่รู้กี่คนครับ นักเรียนก็ลอกมานะครับ ประมาณนี้นะครับมีผู้เช่าเตียงนักเรียนก็ตอบให้ครูแบงค์ครับขีดตอบเส้นใต้2เส้นเนาะ โอเคไหมครับ ครูแบงค์จะอ่านโจทย์ให้ฟังอีกหนึ่งรอบนะครับร้านอาหารนะครับริมทะเลนะครับให้เช่าเตียงผ้าใบ โดยคิดค่าเช่านะครับคนละ30 บาทนะครับต่อเตียง เมื่อได้เงินทั้งหมด 17,100 บาทนะครับถามว่ามีผู้เช่าเตียงทั้งหมดกี่คนเพราะฉะนั้นเราก็เอา 17,000 ตั้งใช่ไหมครับหารด้วย30ก็จะออกมา จำนวนเงินที่เราได้ทั้งหมดกี่คนใช่ไหมครับคราวนี้เราไปข้อต่อไปเลยนะครับข้อสุดท้ายนะครับข้อ3แล้วไปข้อที่3นะครับ ข้อที่3ข้อที่3นะ ข้อที่3นะครับอ่านพร้อมกันนะครับโรงทานนะครับนำไข่ไก่จำนวน 12,000 ฟองนะครับมาทำพะโล้ แจกให้ประชาชนรับประทานฟรีนะครับ โดยใช้ไข่ไก่หม้อละ99ฟอง เนี่ยเวลาเขาต้มหม้อนึงเนี่ยเขาใช้99ฟองนะครับ โรงทานทำพะโล้ได้กี่หม้อ คำถามคือโรงทานทำพะโล้ได้กี่หม้อและเหลือไข่กี่ฟอง เขาถามหาเหลือด้วยนะครับเหลือไข่กี่ฟอง ก็คือเขานำไข่ไก่มาเนี่ยกี่ฟองครับ 12,000 ฟอง นำมาทำพะโล้เนี่ย หม้อละ99เอาหม้อแรกเอาไปไข่ไป99ฟองมาเบิกไปนะครับเอาหม้อที่2ใช่ไหมโรงทานหม้อที่2เอาไข่ไก่ไปอีก99ฟองหม้อที่3อีก99ฟอง หม้อที่4อีก99ฟองหม้อที่5อีก99ฟองหม้อที่6อีก99ฟองหม้อที่7ก็อีก99ฟองจนครบ จนกว่าไข่ไก่เนี่ย 12,000เนี่ยจะหมด มัน บางทีก็หมดพอดีบางทีก็เหลือนะครับบางทีมันอาจจะเหลืออยู่สัก50 70อย่างเงี้ย มันก็ทำพะโล้ต่อไม่ได้ใช่ไหมครับเพราะว่า เขากำหนดมาให้หม้อละ99ฟองใช่ไหมครับมันอาจจะเหลืออยู่50หน่วยบางทีก็เหลืออยู่10หน่วยเงี้ยนักเรียนจะไปทำพะโล้ต่อไง10หน่วยมันก็ไม่พอกินใช่ไหมครับโรงทาน เอาใหม่นะก็คือมีไข่ไก่อยู่ 12,000 ฟองใช่ไหมครับ แล้วโรงทานแต่ละโรงนี่ก็มาเบิกนะครับไปทำพะโล้หม้อละ99ฟองหม้อละ99ฟองหม้อละ99ฟองเนี่ยได้ทั้งหมดกี่หม้อแล้วมันอาจจะมีเศษ ไข่เหลือบ้างอยู่สัก 2-3 ใบ5ใบ10ใบแล้วแต่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการแบ่งเท่ากันตรงนี้น่าจะเป็นวิธีอะไรครับ หาร ถูกต้องครับทำไมถึงหารครับหม้อละ99หม้อละ99หม้อละ99หม้อที่1ก็99หม้อที่2ก็99หม้อที่3ก็99หม้อที่4ก็99ไปจนกว่ามันจะหารไม่ได้ใช่ไหมครับไปจนกว่าจะหารไม่ได้ก็คือวิธีหารนั่นแหละนะครับ เพราะฉะนั้นครูแบงก์ก็เขียนโจทย์เลยครับ ตรงนี้ก็ขอย่อๆเนาะโรงทานนำไข่ไก่จำนวน เอาสั้นๆก็แล้วกันมีไข่ไก่เนาะ มีไข่ไก่จำนวนกี่ฟองก็ว่าไปนะครับ มีไข่ไก่จำนวน 12,000 ฟองนะครับครูแบงก์ก็เขียนตรงนี้นะครับ เวลานักเรียนตั้งตัวเลขให้มันตรงกันนะครับหลักหน่วยตรงหลักหน่วยหลักสิบตรงหลักสิบนะเหมือนที่ครูแบงค์ทำให้ดูเห็นไหมครับ ก็ขยับออกมาจาก คำพูดหน่อยนะครับต่อมานะครับเขาจะใช้ทำอะไรช่างมันครับเราก็มาดูตรงที่ keyword ครูแบงค์ขีดเลยครับโดยใช้ไข่ไก่หม้อละกี่ฟองครับ99 ฟองเรารู้แค่นี้ก็พอครับ โดย ใช้ ไข่ ไก่ หม้อ ละ หม้อละ99ฟองครับเขาจะใช้ทำพะโล้ใช่ไหมครับเขาใช้ทำพะโล้ เราก็ย่อมาสั้นๆนะครับ เห็นไหมครับตั้งให้ตรงเห็นไหมครูแบงค์ตั้งให้มันตรงครับหน่วยเป็นฟองนะครับ ประมาณนี้ ต่อมาครับเขาถามว่าอะไรครับโรงทานทำไข่พะโล้ได้กี่หม้ออ้าวนักเรียนก็ตอบตรงนี้ครับ โรง ทาน ทำไข่ พะโล้นะครับ ได้ ไม่รู้ได้กี่หม้อนักเรียนก็เอาตั้งครับ 12,000 ตั้ง หารด้วย99นะครับหารด้วย99เท่ากับเดี๋ยวครูแบงค์เขียนเครื่องหมายหารให้เรียบร้อยก่อน12,000 ตั้งใช่ไหมครับหารด้วย99นะครับ คราวนี้นักเรียนก็ไปหารนะครับแล้วก็ตอบครับว่ามันได้ทั้งหมดกี่หม้อเศษที่เหลือด้านล่างก็คือจำนวนไข่ที่เหลือนะครับไม่รู้มันเหลือเท่าไหร่นะครับ นักเรียนอาจจะได้สักเท่าไหร่ได้ทั้งหมดกี่หม้อนักเรียนก็เติมมาให้ครูแบงค์ครับไม่รู้กี่หม้อ แล้วก็เหลือใช่ไหมครับเหลือตรงนี้ก็ใส่หน่วยเป็นฟองครับเหลือ ด้านหน้าหม้อนี่คือ ก็คือได้ทั้งหมดกี่หม้อนะได้ทั้งหมดกี่หม้อนักเรียนไปเติมมาครับแล้วมันเหลือกี่ฟองนะครับนักเรียนก็เติมให้ครูแบงค์ด้วยได้ไหมครับข้อนี้มี2คำตอบเห็นไหมครับ ต่อมานักเรียนก็มาตอบอีกหนึ่งครั้งครับเอาตอบก็เหมือนเดิมครับตอบโรงทานเดี๋ยวครูแบงค์พิมพ์ก่อนนะครับโรงทาน ทำไข่ พะโล้ ได้ ไม่รู้ได้กี่หม้อครับนักเรียนก็ตอบมาครูแบงค์ครับได้กี่หม้อ แล้วก็ไม่รู้ว่าเหลือกี่ฟองนะครับอาจจะเหลือสัก 10-20 ฟองนะครับนักเรียนก็ตอบมาด้วยนะครับก็ประมาณนี้เนาะ ประมาณนี้ นะครับ ข้อนี้ก็คือ มันหารแล้วมันเหลือเศษนั่นเองมันเหลือเศษนักเรียนก็มาใส่ตรงนี้ครับเนี่ยว่าเหลือกี่ฟองตรงเนี้ยด้านหลังเห็นไหมครับมันเหลือเศษมันเหลือเศษ ผ่านนะครับข้อนี้นะครับการภาระงานก็มีทั้งหมด3ข้อครูแบงค์ไม่อัพหน้านี้ให้ดูนะนักเรียนต้องดูวิดีโอครูแบงค์นะครับ แล้วก็จดลงไปนะส่วนคนไหนไม่ทันก็ย้อนกลับไปดูใหม่เนาะจนกว่าจะทำได้เนาะ ภาระงานนะครับหน้า70นะครับมีทั้งหมด3ข้อนะครับเป็นงานครั้งที่21แล้วนะครับสำหรับป .4 นะครับเดี๋ยวครูแบงค์จะย้อนให้ดูอีกช้าๆอีกหนึ่งครั้งนะสำหรับคนไม่ทันนะอันนี้ข้อ1นะ ข้อ1ก็คือ 1,500 หาร 60นะครับ ต่อไปนะครับต่อไปอันนี้ข้อที่2นะครับ17,100นะครับหารด้วย30นะครับ ต่อไปนะครับข้อสุดท้ายนะครับข้อสุดท้ายจะมีเศษเหลือด้วยนะครับก็คือ 12,000 นะครับหารด้วย99เศษเหลือเท่าไหร่นักเรียนก็ใส่ตรงด้านหลังนะครับว่ามันเหลือไข่ไก่กี่ฟองนะครับ ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวคุณแบงค์จะปิดคอร์สแล้วนะครับจบแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ครูแบงค์ก็ขอจบนะครับการสอนนะครับเกี่ยวกับโจทย์ปัญหาเนาะในการหารนะครับโจทย์ปัญหาการหารนะไว้เพียงเท่านี้นะครับแล้วค่อยพบกันใหม่นะครับคาบหน้านะสำหรับวันนี้นะครับครูแบงค์ก็ขอตัวไปก่อนนะครับสำหรับคนไหนที่ดูไม่ทัน ย้อนกลับไปดูใหม่นะครับตั้งแต่แรกนะครับย้อนกลับไปดูแล้วก็ทำการบ้านมาส่งนะครับงานทุกงานครูแบงค์เช็คชื่อนะครับสำหรับวันนี้นะครับครูแบงค์ก็ ฝากภาระงานไว้เพียงเท่านี้นะครับแบบฝึกหัดหน้า70นะครับมีทั้งหมด3ข้อนะครับ ครูแบงค์ก็พาทำแล้วเหลือแต่นักเรียนไปหาคำตอบนะครับแล้วก็เติมมาส่งนะครับสำหรับวันนี้นะครับครูแบงค์ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วค่อยพบกันใหม่นะครับในชั่วโมงหน้านะ สวัสดีครับบ๊ายบาย